ผัวบอกว่าเบิดโตนี่ มีหม่องเดียวที่งาม บ่แม่นตา บ่แม่นปาก บ่แม่นจมูก
กูสิบอกหยังให้ เบิดโตอีปอย มีแต่หน่วยตา กับเส้นผมที่มันบ่ได้ศัลยกรรม
ที่มันไม่ปลอม
คิ้วก็ต้องสัก ตาก็ต้องไปเฮ็ดสองชั้น ดังก็เฮ็ดใหม่ ปากก็ฉีด นี่ข้างหน้ามันนี่
เอ้า แต่ว่าผมฉันก็บำรุงนะ ฉันก็ดูแลผมอย่างดีนะ
เนี่ย
ดูแลผมเป็นอย่างดีเลยนะ
เหลือแต่ผมกับหน่วยตาที่บ่ได้ศัลยกรรม
อันนี้ฉันก็ใส่เป็นประจำเลยนะ แฮร์เซรั่มน่ะ
เออ มันซอยบำรุงให้ผมยาวผมสวย แต่อันนี้นะยอมรับจริงแม่ปอยนะผมสวยจริง
ใช่
ผมยาวจริง แต่ว่ากูขัดใจแต่มันไปเฮ็ดสีหงอกมาแล้วสู
เอ้า
อุ้ย อันเป็นผู้สาวอยู่ดีบ่ว่าดีไปเฮ็ดผมหงอก
เมื่อก่อน
ผู้อื่นก็อยากผมดำ มึงอยากผมหงอก สมงึดคักแท้
เอ้า บางคนผมตรงก็ยังอยากผมงอเลย ไม่เห็นจะเกี่ยว ถูกเนาะ
เอามาใส่นำแน่
บ่
หอมดี หามาใส่สาว